สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับมื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลสายหลวงพ่อพิบูลมาแนะนำพี่แนะนำน้องกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวัตถุมงคลที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับคือเหรียญหลวงพ่อพิบูลรุ่นแรกวัดพระแท่นบ้านแดงนะครับ เป็นบล็อกที่7ครับคือบล็อกสุดท้ายของตระกูลหาเหลี่ยมสายฝนนะครับ อันนี้คือเหรียญสายฝนกากมือแตกนะครับ เอาเข้ามาไล่เลี่ยงบล็อกนะครับว่าเขาจะมีวิธีสังเกตอย่างไรถ้าเกิดเขาเจอเหรียญแล้ววิธีสังเกตง่ายๆวิธีการ เขาบอกว่าไงล่ะหลีกเลี่ยงพระเกหรือใส่ความจำของเขาเป็นหลักนี่ดึงเขาต้องหนึ่งเลยอันดับแรกเลยครับเขาต้องไล่บล็อกให้มันถูกก่อนนะครับ ไล่บล็อกถูกอย่างที่ผมแนะนำคือหนึ่ง เหรียญถ้าเป็นบล็อกแรกต้องบ่มีกากนะครับต้องบ่มีกากต้องบ่มีตุ่มนู่นตุ่มผดเล็กๆน้อยๆขึ้นห้ามมีเด็ดขาดนะครับ ถ้ามีเม็ดกากเห็นบ่ตามขอบซุ้มตามใบหน้าตามหัวข้างศีรษะหลวงปู่ นะครับตามพื้นเหรียญ เห็นบ่นี่มีกลุ่มกากแล้วอันนี้บ่แม่นบล็อกแรกเขาตัดไปเลย2นะครับ หอกแตกบ่ หอกแตกบางคนเอิ้นไม้เท้าแตกบางคนเอิ้นหอกแตกนะบ่ จะมีเส้นเชื่อมนะครับจะมีเส้นเชื่อมจากปลายไม้เท้าหลวงปู่ไปหาซุ้มอย่างนี้เขาเอิ้นว่าหอกแตกหรือไม้เท้าแตกนะครับ นี่คือบล็อก3บล็อก2นะครับ เป็นสายฝนกากจะมีกลุ่มกากขึ้นอยู่หมองนี่เป็นสายเลยนะครับนะเป็นสายยาวเลยนะครับนะแต่จะบ่มีเส้นเชื่อมไปหาซุ้มอยู่หมองนี้ ที่นี่ถ้าเขาเจอว่า เป็นแบบอย่างที่ผมแนะนำไปเขาก็ว่าเบิ่งโตตัดนะครับนะโตตัดนะของ3บล็อกแรกนะครับ จะมีร่องยุบอยู่ฝั่งนี้ เส้นนู่นอยู่ฝั่งนี้ ถ้าเฮาเบิ่งแล้วบ่มีแสดงว่าบ่แม่น3บล็อกแรกนะครับที่นี่เฮาก็มาไล่เลี่ยงเบิ่ง อันนี้ขอเร็วๆนี้นะครับเด้อพลิกหลังมามือแตกนี่เฮาฮู้แล้วว่าเป็นมือแตกนะครับมือแตกเป็นเหรียญหลวงพ่อวิบูลย์รุ่นสุดท้ายมือแตกนะครับ อันนี้เข้าใจเลยคือมือแตกว่าต้องไปไล่เลี่ยงบล็อกนะครับพอเฮาไล่เลี่ยงเสร็จแล้วเฮาก็มาเบิ่งองค์ประกอบว่า ลักษณะนี้เป็นแบบใดของบล็อกใดนะครับ พอเฮาได้แล้วเนาะฮู้แล้วว่าเป็นบล็อกที่7นะครับนี่เฮาก็เบิ่งลักษณะแม่พิมพ์ ความคมชัดนะครับ ดูใบหน้าหลวงปู่นะครับดูใบหน้าหลวงปู่ ซอกตาโหนกแก้มข้างนะครับว่าตั้งเป็นสันมีมิติ ลูกกระเดือกนะครับ ลูกกระเดือกเห็นบ่ เดี๋ยวพยายามเอียง เห็นบ่ลูกกระเดือกเห็นบ่ต้องเห็นเป็นตัว M นะครับนะ เส้นไหปลาร้าเห็นบ่กระดูกไหปลาร้าหลวงปู่เด้งคมชัดนุ่นนะครับนะบ่มีมิตินะบ่แม่นนุ่นขึ้นมาซื่อนะครับ เป็นประคำ สวยเด้งกลมทุกเม็ดนะครับ ไอ้ที่มันสึกไปคือมันไอ้ที่มันบีนี่คือมันสึกนะเฮาก็เบิ่งเม็ดที่มันสวยสมบูรณ์เอานะครับจีวรนะครับ เด้งคมชัดมีริ้วรอยเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นบ่ขึ้นมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลยนะจีวรนะ ขึ้นมาเป็นแผ่นแผ่นเลยจีวรนะครับ สวยคมชัดเป็นธรรมชาติ พวกเม็ดผดเม็ดกากก็สำคัญครับเบิ่งให้มันเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับนะอย่าให้มันเป็นปื้นคำว่าปื้นคือเป็นกลุ่มใหญ่ๆเชื่อมติดกันนะครับ กลุ่มใหญ่ๆเชื่อมติดกัน แต่ถ้าเป็นเม็ดกากก็จะเป็นเม็ดไผ่เม็ดมัน ให้มันติดกันก็ติดกันบ่เกิน 2-3 เม็ดนะครับเราต้องเบิ่งให้ดี ความเป็นธรรมชาตินะครับ ด้านล่างนะครับด้านล่าง ให้เบิ่งตรงเท้าหลวงปู่เห็นบ่ เส้นข้อเท้าหลวงปู่ยังเห็นว่าเป็นเส้นยุบเส้นนูนไล่ตั้งอยู่นะครับนะอันนี้เกิดจากการขุดเนื้อโลหะเพื่อสร้างตัวแม่พิมพ์นะครับนะ เห็นบ่มันจะยังมีเป็นเส้นสายรายละเอียดที่ผมเคยแนะนำไปในหลายๆคลิปนะครับรองเท้านะครับเกือบขีบหลวงปู่ นิ้วเท้าหลวงปู่เด้งขนาดจึกเลยเฮาก็ยังเห็นว่ามันเด้งนูนสมบูรณ์อยู่นะครับนะปลายไม้เท้ามีมิตินะครับ เห็นบ่ขึ้นเป็นสันมีมิติหน้าปลายไม้เท้านะครับ ป้ายตัวหนังสือด้านล่างนะคำว่าหลวงพ่อพิบูลนะครับหลังตัวหนังสืออยู่มองพื้นป้ายตัวหนังสือเขาจะเห็นว่าเป็นเส้นบ่ เป็นเส้นนูนอยู่นะครับนะ ในบางจุดก็บ่เห็นเพราะมันสกปรกนะครับ อันนี้ผมก็ล้างออกครึ่งนึงแล้วนะครับล้างในซ้ำนี้ เขาจะเห็นว่าเป็นเส้นอยู่เนาะหลากผ่านคำว่าหลวงบ่นั่น หลากผ่านคำว่าหลวงถ้าจะเป็นผิวเดิมๆนะครับ ถ้าเป็นผิวเดิมๆดีๆสภาพสวยๆคมสมบูรณ์ว่ามีขี้ฝุ่นอย่างนี้ จะเห็นว่าเป็นเส้นลายเงาหลายเส้นเลยนะครับนะ ตัวหนังสืออวบอ้วนคมชัดนะครับ อวบอ้วนคมชัดนะสำหรับตัวหนังสือนะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับ ที่เห็นไปว่าเป็นดำๆเห็นบ่นี่เป็นดำๆเป็นคราบดำๆบ่เป็นคราบขี้เบ้าเลยครับบ่เป็นคราบขี้เบ้าเลย คือเหรียญมันเกิดการรีดบ่ดีนะครับ มันจะเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นแอ่งในบางจุดเกิดจากการรีดโลหะที่แหลกบ่ดีเป็นเฉพาะบางเหรียญนะครับนะถ้าเหรียญใดเป็นแบบนี้เป็นหลุมเป็นบ่อยาวๆลากแบบนี้นี่ ไอ้ทีมคำคือเขาล่มดำมังกรล่มดำมันถลอกไปนะครับ มันเฮงจะเฮ็ดให้ดูง่ายนะครับนะให้เฮ็ดให้เหรียญนั้นดูง่ายเลยนะครับเพราะมันเป็นธรรมชาติของการผลิตนะครับ อ้าวพลิกหลังมาที่นี่ ด้านหลังมือแตกเขาก็ว่าอะไรเบิ่งมือแตกมามือแตก เหรียญรุ่นที่7หลวงพ่อพิบูลมือแตกนี่มันจะมีอยู่2บล็อกนะครับนะมีบล็อกเท้าชิดกับบล็อกเท้าห่าง บล็อกเท้าชิดเบิ่งแบบใดนี่ จำแม่พิมพ์รุ่นแรกไว้คือตระกูลสายฝนนะครับข้อเท้าจะเป็นแบบนี้ แบบนี้เขาเรียกว่าเท้าชิดนะครับถ้าเป็นเท้าห่างด้านหน้าจะถูกแกะบล็อกแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับ ผมสันนิษฐานว่าคือผมเข้าใจส่วนตัวผมแล้วว่า บล็อกรุ่นนี้เป็นบล็อกรุ่นสุดท้ายแล้วคนจัดสร้างบล็อกนี้คงจะ มีการเปรยว่า คงสิปั๊มต่อไปบ่ได้แล้วนะครับอาจจะชำรุดเสียหายภายในครั้งนี้นะครับ ก็เลยต้องแจ้งผู้จัดสร้างว่าน่าจะมีการ แกะบล็อกแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่ นะครับเพื่อสำรองไว้ถ้าเกิดว่าบล็อกนี้มันไปบ่ไหวแล้วนะ หรือ ว่าอาจจะปั๊มบ่ทันนะครับอาจจะปั๊มบ่ทันตามสั่งก็เลยต้องขอ จัดสร้างเพิ่มขึ้นมาอีกบล็อกนึงนะ สำหรับด้านหน้านะแต่ด้านหลังยังใส่บล็อกเดียวกันอยู่นะครับอันนี้คือความเข้าใจของผมนะถ้าเป็นอย่างอื่นข้อมูลอย่างอื่นอย่างไรถ้ามันบ่ถูกต้องอย่างใดผมก็ขอกล่าวท่านอภัยอันนี้เป็นแค่การสันนิษฐาน นะครับในการ ศึกษาเรื่องของบล็อกแม่พิมพ์มาเป็น ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็มาแนะนำกันนะครับ ส่วนบล็อกเท้าห่างนะครับข้อเท้าหลวงปู่จะน้อยๆหน้าตาจะเพี้ยนไปหมดเลยนะครับนะ เท้าจะบ่ได้อยู่ในระดับเดียวกันแบบนี้จะอยู่คนละระดับกันนะครับสำหรับเท้าห่างนะครับนะ ด้านหลังนะครับด้านหลัง เดี๋ยวเอียงกล้องอย่างน้อย ด้านหลังนะครับด้านหลังมือแตกนะครับเอกลักษณ์ของมือแตกก็หนึ่งมือแตกสองมีเส้นแตกมองนี้นะครับ ถ้าเป็นบล็อกเท้าห่างนะครับถ้าเป็นบล็อกเท้าห่างจะมีรอยขูดบล็อกยาวขึ้นไปนี่นะครับยาวขึ้นมาพีเลยเป็นขูดเส้นเสียนจังซี่นะครับ ยาวขึ้นมาฮอดพีเลยนะครับสำหรับบล็อกเท้าห่างส่วนบล็อกมือแตกเท้าชิดมีแค่เส้นแตกมองนี้นะครับแล้วก็มีเส้นขีดนี่ เป็นร่องเนื้ออยู่มองนี้2จุดนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากให้สังเกตนะครับคือถ้าเกิดว่าเหรียญมันสึกอันนี้คือเหรียญสึกนะ สึกนี่ขึ้นว่าความสึกเป็นธรรมชาติที่ผมเคยบอกว่านะเวลาเราห้อยเหรียญนี่ สึกมันต้องสึกจากด้านล่างขึ้นไปนะครับไล่ขึ้นจังซี่นะครับมันจะสึกในส่วนที่นู่นสูงกว่าอันใดที่นู่นสูงกว่านะครับก็จะสึกเร็วกว่านี่บ่รอยเท้า รอยฝ่าเท้านู่นสูงกว่าดอกจันสูงกว่าฝ่าเท้าจะสึกเร็วกว่า ฝ่ามือด้านบนนะครับ ด้านล่างตัวหนังสือต่ำกว่าฝ่าเท้านะครับก็จะสึกช้ากว่า ตรงฝ่าเท้า เขายังเห็นว่าตัวหนังสือยังคมชัดอยู่นะครับ แล้วที่นี่ถ้ามันสึกจังซี่ถ้าเกิดว่าเส้นนี้หายสองเส้นนี้หายเขาจะมีวิธีสังเกตอย่างไร ให้เบิ่งตรงหัวยันมะนะครับ ตรงหัวเป็ดหัวแหลงจะมีงอนขึ้นนะครับนะ ผมบอกเว้าให้ได้เข้าใจง่ายคือหัวเป็ด <laughs> เห็นว่าจะมีเส้นแตกเมื่อมันเส้นแตกมันเป็นเม็ดกากเกิดขึ้นใน ตัวอักษรนะครับ มันก็เลยเป็น เวลามันสึกมันก็เลยเป็นเห็นบ่ เป็นแตกๆคือจังหัวมังกรนี่นะครับนะ ทั้งนอกทั้งในเลยต้องเป็นแบบนี้นะครับนะ ต้องเป็นแบบนี้ถ้าหัวเกี้ยงๆนะครับ อาจจะเป็นบล็อกอื่นหรือบล็อกเสริมของรุ่นปี16ก็ได้นะครับนะที่เอามาปรับหรืออาจจะเป็นรุ่นอื่นๆก็ได้นะครับที่เขาจัดสร้างมาเพื่อตบตาหลอกตาเฮานะครับ มือแตกนะครับมือแตกจะลากผ่านจากหัวแม่มือ นิ้วชี้ นิ้วกลางนะครับเห็นป่ะ มือแตก แตกก็มีแตกสังเกตอีกดิต้องแตกสังเกตอีกจะมีเส้นจะมีร่องแตกลึกๆอยู่หม่องนี้นะยืดระหว่างนี้เลยนะครับนะ เพื่อผู้ใดไปโดนปี16เสริมมา <laughs> ปี16กับนี่หลังเดียวกันครับหลังเดียวกัน มือแตกคือกันเนี่ยตรงนี้บ่มีแต่ตรงนี้บ่มีนะ16บ่มีหม่องนี้16ไอ้รุ่นที่1บ่มีแตกหม่องนี้นะครับมีแต่แตกฝ่ามือนะครับ เอาที่นี่เฮามาเบิ่งตัวตัด เอาให้เบิ่งหูก่อนให้เบิ่งหูเหรียญก่อนนะ หูเหรียญกะสำคัญนะครับนะ เบิ่งลักษณะการเจาะหูเหรียญนะครับเบิ่งลักษณะการตัดของหูเหรียญ หูเหรียญจะบ่ได้กลมนะ จะเป็นรูปทรงหยดน้ำนะครับจะด้านล่างจะรี่ชะลูดแล้วก็ไปกว้างด้านบนนะครับ ให้เบิ่งว่าเป็นรูปทรงหยดน้ำคว่ำนะครับให้เบิ่งว่าเป็นรูปทรงหยดน้ำคว่ำนะครับ ไอ้คีบปิ้นคางหูเหรียญด้านข้างไอ้คีบปิ้นคางหูเหรียญด้านข้างสำคัญนะครับนะ สำคัญนะต้องปิ้นสูงนะครับถ้าเหรียญบ่สึกนะครับต้องปิ้นสูงแบบนี้นะครับฝั่งนี้ก็คือกันนะครับ ถ้าเหรียญสวยๆเดิมๆคมๆนะครับคีบปิ้นข้างหูเหรียญจะนุ่นสูงขึ้นนะครับ ฝั่งนี้อาจจะมีพับแน่นะบางเหรียญกับพับบางเหรียญกับบ่พับนะครับ เบิ่งให้เป็นรูปทรงหยดน้ำนะครับแล้วก็คีบปิ้นสูงๆนะครับ เอาที่นี่เฮาเบิ่งตัวตัดเหรียญนี้อาจจะเบิ่งยากเด้อตัวตัดฝั่งขวามือเฮานี่เห็นบ่ เกลี่ยงไปเลยวันมันทอน้ำประปา <laughs> แล้วเกลี่ยงเก่าสวยสมบูรณ์เลยนะครับ แต่ก็ยังด้านบนก็ยังพอมีเห็นอยู่ด้านล่างอาจจะฟัดเนื้อฟัดเสือไป หลายนะครับเลยเกลี่ยงไป อ้าวด้านบนนะครับเห็นบ่เป็นร่องลึกอยู่นะครับนะยังเห็นว่าเป็นร่องลึกอยู่ จะเป็นร่องลึกอยู่ตรงนี้นะครับนี่เป็นร่องลึกอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฝั่งนี้นะฝั่งขวามือเฮานี่ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายให้เบิ่ง3จุดมองนี้เอาเบิ่งบ่ต้องจำหลายจำ3จุด1 2 3ตรงนี้จะเป็นตัวตัดร่องนู่นยังไงที่สังเกตได้ง่ายครับอันนี้ขนาดเหรียญสึกเขายังเห็นอยู่เห็นบ่ยังเห็นเป็นล่างๆเนอะอยู่เนาะ เอาที่นี่ด้านบนจะมีเส้นนู่นยังไงเส้นแม่พิมพ์ตัวตัดเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่เส้นนู่นยังไงเลยนะครับ ก่อนถึงเส้นนู่นยังไงก็ยังมีร่องเล็กๆอย่างนี้นะครับ ด้านนี้นะ บ่นี่ เดี๋ยวส่องเบิ่ง เห็นบ่ เนี่ย นี่นะสังเกตตัวตัดมองนี่นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับด้านบนจะเป็นร่องใหญ่ๆ เส้นใหญ่ๆร่องเล็กๆก้อนเส้นตัดใหญ่ๆนะครับ เห็นบ่ เห็นอยู่นะ ถ้าว่าเห็นก็พยายามนะครับ กล้องบ่เป็นศาสตร์นะครับ <laughs> กล้องขี้กาก็เป็นศาสตร์กล้องไทยบาทนะครับ เอาเบิ่งง่ายๆเอานะครับอันนี้ก็คือเหรียญหลวงพ่อพิบูลรุ่นแรกวัดพระแท่นบ้านแดง อยู่ในลำดับบล็อกที่7ชื่อของบล็อกรุ่นนี้คือ สายฝน กากมือแตกนะครับสายฝนกากมือแตกเท้าชิดนะครับมันครบสูตรอีหลีนะครับ เอานะครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับมื้อหน้านะครับถ้าบ่อยากพลาดคลิปวิดีโอแนะนำวัตถุมงคลดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องเนเด้อจะได้บ่พลาดทุกการติดต่อที่ทางช่องได้อัปโหลดวิดีโอลงไปก็จะได้เบิ่งกันตลอดเวลานะครับ ผมได้วัตถุมงคลของใหม่มาเรื่อยผมก็สิมาแนะนำบ่ว่าจะสภาพใดสภาพสึกสภาพสวยแบบใดผมก็จะนำมาให้ได้ ศึกษาให้ได้รับชมกันนะเพื่อเราจะได้ผ่านหูผ่านตาบ่อยๆว่าสภาพนี้เบิ่งแบบนี้สภาพนั้นเบิ่งแบบนั้นนะครับจะได้บ่เป็นการพลาดกันนะครับ เหรียญเก้เหรียญทำเสริมลอกเลียนแบบมีหลากหลายยุคหลากหลายสมัยบ่แม่นว่าต้องเก้เก่าเก้ใหม่เพียงอย่างเดียวนะครับ มีหลากหลายยุคหลากหลายสมัยเพราะฉะนั้นผมพยายามจะแนะนำพื้นฐานการไล่เบิ่งบล็อกนะครับเพื่อความบ่ผิดพลาดนะครับบางคนเห็นเหรียญเป็นหนาพิมพ์แรกกับโป้งเขาบล็อกแรกเลยบางคนกับโป้งเขาบล็อกกากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาไล่เลี่ยง พอไปจบอยู่บล็อกใดก็ให้หยุดแล้วก็พิจารณาตามบล็อกนั้นนะครับ เอานะครับมื้อนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ